โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพจพี่กัลนมแม่ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่นะคะ วันนี้พี่กัลนมแม่มาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้พี่กัลมีความรู้นะคะ เรื่องของการให้ลูกเล่นคนเดียวมาฝากค่ะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทาย กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจนะคะ เป็นกำลังใจดีๆให้กับพี่กัลนะคะ วันนี้พี่กัลมีในเรื่องของ ลูกเล่นคนเดียวได้เมื่อไหร่ ดูยังไงนะคะ แล้วก็มีวิธียังไงที่จะให้ลูกเล่นคนเดียว ถึงแม้ว่า อ่า ถึงแม้ว่าการที่การคำแนะนำนะคะ ในการเล่นคือพ่อแม่เล่นกับลูกดีที่สุด แต่มีบางช่วงเวลาที่ลูกของเราก็สามารถเล่นคนเดียวได้ และการเล่นคนเดียวก็มีประโยชน์นะคะ เราจึงต้องรู้ค่ะ ในขวบปีแรกเนี่ยนะคะ ประมาณช่วงวัยประมาณเด็กนั่งได้นะคะ แปดเก้า เดือน สิบ เดือน สิบเอ็ด เดือนเนี่ยค่ะ เขาสามารถเล่นคนเดียวได้นะคะ เรามาดูกันว่าลูกของเรามีความพร้อมหรือยังนะคะ ที่ลูกได้เล่นคนเดียวมีประโยชน์ยังไงบ้างต้องบอกนิดนึงนะคะ คือจะช่วยฝึกฝนให้ลูกเรียนรู้ที่จะแบบเล่นคนเดียว ช่วยกระตุ้นพัฒนาการ ช่วยให้ลูกค้นพบสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์นะคะ รู้จักการแก้ปัญหาและพึ่งพาตัวเองนะคะ อ่า แต่ว่าในเด็กแต่ละคนอาจจะมีความพร้อมไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็พร้อมที่จะเล่นคนเดียวทันทีที่แม่ปล่อยทิ้งไว้ แต่บางคนนะคะก็ไม่พร้อมอาจต้องการเวลา ต้องการ กำลังใจ ต้องการการชี้แนะจากพ่อแม่มากขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะมีบอกว่าเราจะช่วยเขายังไงให้เล่นคนเดียวได้นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าลูกของเราพร้อมเล่นคนเดียวหรือยัง อ่า ในนี้มีเด็กคนไหนชอบเล่นคนเดียวไหมนะคะ สวัสดีคุณแม่สุวรรณี คุณแม่ สุนิสา คุณอรณีค่ะ เดี๋ยวเราจะ ตอบคำถามช่วงไลฟ์จบแล้ว เอ้ย ให้ความรู้เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่กัลนิดนึงนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเหมือนจะค่อนข้างโดนปิดกั้นเรื่องไลฟ์สดนะคะ ไม่ค่อย คุณแม่บอกว่าไม่ค่อยแจ้งเตือนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกของเราพร้อมเล่นคนเดียวหรือยังนะคะ วิธีการดูนะคะ ให้เราลองยื่นของเล่นสักชิ้นหนึ่งให้กับลูก นะ ของเล่นมาชิ้นหนึ่งให้กับลูกนะคะ เราก็อาจจะสาธิต สมมติว่าของเล่นชิ้นนั้นไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นกับลูกเลยนะคะ เราต้องสาธิตการเล่นให้ ให้ลูกดูก่อนนะคะ แล้วยื่นให้เขา อ่า แล้วเขารับไป แล้วเขาก็เล่นเองได้เลยนะคะ แบบนี้แสดงว่าเขาพร้อมที่จะเล่นคนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเขารับไปแล้วเขาก็มองหน้าพ่อแม่ ประมาณว่าอยากให้พ่อแม่เล่นให้หรือว่าเล่นยังไงอะไรเงี้ย เราก็ต้องเล่นกับเขาก่อน เล่นให้เขาดูอีกนะคะ เล่นให้เขาดูจนกว่าเขาจะรับไปแล้วเขาสามารถเล่นได้เองอันนี้นะคะ แสดงว่าลูกยังไม่พร้อมที่จะเล่นคนเดียวนะ ถ้าเขารับของเล่นไปแล้ว แล้วเขาแบบมองหน้าเรา มองว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าเขายังไม่พร้อมที่จะเล่นคนเดียว แต่ถ้าเกิดเขารับไปแล้วเขาลงมือเล่นเลย โดยไม่สนใจเรา อันนี้แสดงว่าเขาพร้อมที่จะเล่นคนเดียว ให้เราสังเกตแบบนี้นะคะ ถ้ายังไม่พร้อมให้หยุดกระบวนการที่จะทำให้ลูกเล่นคนเดียวไปก่อนนะคะ อ่า ทีนี้วิธีการส่งเสริม หรือช่วยให้ลูกเล่นคนเดียวได้ เอาจริงๆเวลาที่เราเลี้ยงลูกบางทีเราก็แบบสายเข้ามั่งนะคะ อาจจะวิ่งไปล้างมือหรือว่าจะไปหยิบของบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาแบบนี้เราอาจจะต้องปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียว แต่ในบางคนบางท่านคุณแม่บอกว่าปล่อยไม่ได้เลยค่ะพี่การนะคะ นี่เรามาดูซิว่าเราจะส่งเสริมให้เขาแบบเล่นคนเดียวยังไงได้บ้างนะคะ ข้อแรกนะคะ ควรให้เป็นไปตามธรรมชาติของลูก อย่าบังคับให้ลูกเล่นด้วยคนเดียวนานเกินไปนะคะ อย่าลืมว่าลูกวัยหนึ่งขวบปีแรกนะคะ มีความสนใจอยู่ในระยะเวลาอันสั้นนะคะ อ่า ต้องเข้าใจธรรมชาติว่าลูกเนี่ยจะเล่นคนเดียวได้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เราไม่สามารถปล่อยลูกทิ้งวัยขวบปีแรกเล่นคนเดียวครึ่งชั่วโมงนะคะ ไม่ได้นะคะ อ่า แล้วก็ปล่อยช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ อย่าบังคับให้เขาอยู่คนเดียวนานเกินไป เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนั่นก็คือ หลังจากนั้นเขาจะไม่ปล่อยให้เราไปไหนอีกเลยค่ะ จะร้องเกาะติดเราตลอดเวลาถ้าเราปล่อยเขาอยู่คนเดียวนานๆนะคะ ข้อที่สองเราต้องจำกัดของเล่นนะคะ อ่า บางทีเด็กจะสับสนถ้ามีของเล่นกองอยู่ตรงหน้ามากเกินไป เราต้องให้เริ่มจากของเล่นแบบชิ้นสองชิ้นที่เป็นของเล่นที่เขาสนใจหรือว่าชิ้นโปรดนะคะ ที่ลูกรู้จักวิธีการเล่น และต้องเป็นของเล่นที่ปลอดภัยนะคะ สามารถเล่นคนเดียวได้อาทิ บล็อกไม้รูปทรงต่างๆ ตัวหยอดบล็อก จิ๊กซอว์นะคะ อ่า ในเด็กที่โตหน่อยนะคะ เริ่มขีดเขียนได้แล้วก็พวกสีหรือกระดาษนะคะ ให้เขาขีดเขียนได้ก็ได้นะคะ ข้อที่สามค่ะ วิธีช่วยข้อที่สาม ค่อยเข้าแยกตัว เวลาที่เราจะให้ลูกเล่นคนเดียวหรือว่าเริ่มมีความมั่นใจรู้สึกปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กังวลว่าแม่จะไปไหนอะไรเงี้ย เราต้องนั่งเล่นกับเขาสักพักก่อนนะคะ ถ้าเรา ถ้าเรายื่นของเล่นปุ๊บ เสร็จแล้วฉันเดินไปเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะคะ เราก็ต้อง เอ่อ ให้ความสนใจ พอเขาเริ่มเพลินค่ะ เราค่อยเริ่มลุก อ่า หยุดนั่งดูเงียบๆสักพัก หยุดดูเงียบๆ อย่าพยายามไปมีบทบาทเยอะ ถ้าเราจะให้เล่นคนเดียวเนาะ แล้วจึงค่อยๆออกห่างนะคะ อ่า เราดูนะว่าลูกไม่มีทีท่าโยเยนะคะ ลูกต้องโอเคที่จะอยู่คนเดียวนะ คุณแม่อาจจะคุยงานเก็บกวาดบริเวณใกล้ๆ เก็บผ้าอะไรแถวนั้นนะคะ อ่า แค่นั้นพอนะคะ เพราะเราจะปล่อยไว้ขวบปีแรกเนี่ย ห้าถึงสิบ นาที ถ้าโตหน่อยก็อาจจะนานขึ้นเนาะ อ่า และเวลาที่เราจะไปจากสายตาลูกแม้เพียงเสี้ยววินาที เราต้องบอกเขาว่า เดี๋ยวแม่ไปหยิบน้ำก่อน เดี๋ยวมา เดี๋ยวแม่ไปล้างมือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา ต้องพูด ต้องบอกเขา เขาจะรู้สึกว่าไม่ทอดทิ้งนะคะ ข้อที่สี่นะคะ แม้ว่าลูกเล่นคนเดียวได้แล้ว แต่เราก็ไม่ควรปล่อยลูกเล่นคนเดียวตลอดเวลาค่ะ ยังไงการเล่นที่มีพ่อแม่เล่นด้วย หรือเล่นกับผู้อื่นยังเป็นประโยชน์อยู่นะคะ เราต้อง เอ่อ เล่นกับลูกเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่การปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียวเป็นช่วงเวลา สั้นๆนะคะ เช่นถ้าเกิดว่ายิ่งถ้าเกิดคุณแม่ที่ทำงานนะคะ แล้วกลับมาช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องใช้เวลาอยู่กับเขา เราเพิ่งกลับมาตอนเย็นปล่อยเขาเล่นคนเดียวไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ เราต้องใช้เวลาช่วงหัวค่ำช่วงเย็นที่เรากลับมาเนี่ยต้องเล่นกับเขา อ่า แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงวันหยุดอยู่ด้วยกันมา สองสาม วัน วันหนึ่งแรกหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยเราจะปล่อยเขาเล่นคนเดียวได้ไหมได้นะคะ อ่า แต่คุณแม่ที่ อ่า อยู่บ้านกับลูกหรือแม่ full time เนี่ยค่ะ ก็ปล่อยให้เล่นคนเดียวได้บ้างเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ อ่า เวลาที่ลูกเล่นคนเดียวนะคะ ถ้าเป็นวัยที่โตกว่าหนึ่งขวบแล้วนานกว่าสิบนาทีเนาะ แบบว่าปล่อยแบบพักหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย คุณแม่ก็ควรจะมีการแบบพูดคุย ส่งเสียงถามเป็นไงบ้างลูก ไงแบบว่าให้เขารู้สึกว่า เอ้ย แม่เราอยู่ใกล้ๆอ่ะ ไม่ได้ถึงแม้ไม่ได้เล่นด้วย แต่ก็สนใจเขาอยู่ อ่า นะคะ ไม่ได้หนีไปไหน ข้อที่ห้าต้องระยะรักษาระยะห่างค่ะ เวลาที่เราให้ลูกเล่นคนเดียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปช่วยเขา เวลาที่เขาทำอะไรไม่ถูก จะต่อกับหัวกับหาง จะต่อไม่ถูกก็ไม่ต้องไปช่วยเขานะคะ ถ้าลูกของเรายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ ในขณะที่เขากำลังพยายามเรียนรู้หาหนทางอยู่ เราไม่ต้องไปทำอะไรให้กับเขานะคะ อ่า แต่เมื่อไหร่ที่ลูกเริ่มแบบ แบบมีอารมณ์แบบ ฉันทำไม่ได้แล้ว ฉันแบบสับสน ฉันทำไม่ถูกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย โอเค เดินเข้าไปแล้วบอกทำให้เขาดูว่าทำแบบไหน แล้วลองให้เขาทำเองอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เราจะให้ลูกเล่นคนเดียวคือช่วงเวลาไหน อ่า แนะนำว่าต้องเป็นช่วงเวลาที่ลูกไม่งอแงค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ลูกกินอิ่ม หลังมื้อนม หลังมื้อข้าวนะคะ มีข้อควรระวังนะคะ การปล่อยให้ลูกเล่นคนเดียวไม่ได้หมายถึงการที่เราจะละสายตาหรือออกไป อยู่ส่วนอื่นของบ้านเลยนะคะ เพราะว่าการให้ลูกเล่นคนเดียวเป็นการฝึกให้ลูกพึ่งพาตัวเองนะคะ แล้วก็ให้แม่ได้ทำอะไรสั้นๆในช่วงในในระยะแบบใกล้ๆนะคะ แต่ไม่ควรปล่อยลูกทิ้งไว้คนเดียว บางทีแบบลูกเล่นคนเดียวคลานตกเตียงอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องดูด้วยนะ คืออยู่ใกล้ๆ แล้วก็สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาด้วย แนะนำว่าอาจจะเป็นคอกนะคะ เพราะว่าเขาจะได้ไม่ไม่เดินเปะปะ คอกกั้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เวลาที่ที่ให้ลูกเล่นคนเดียวนะคะ นี่คือข้อควรระวังนะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปพี่กัลก็จะตอบคำถามนะคะ ใครที่เข้ามายังไม่เคยกดติดตามเพจหรือว่า YouTube พี่กัลหรือว่า TikTok นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ